ชามะลิอันนี้งาแท่นเดียว
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะโต้งพาเพื่อนๆมารับลมหนาวที่บ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเพื่อนๆเมื่อคืนนะโต้งนอนที่บ้านรักไทย ตื่นเช้ามานะโต้งก็จะมาถ่าย ดู วิวสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพื่อนๆว่า ตอนเช้าเนี่ยที่บ้านรักไทยเนี่ย จะสวยงามขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สักประมาณสักตีห้าหรือจะหกโมงเช้านะครับเพื่อนๆอากาศเย็นมากๆนี่นะครับพอนี่คือตอนเช้าของบ้านรักไทยก็จะมีร้านชา จะมีพวกชา มีกาแฟแล้วก็เป็นพวกเอ่อหมั่นโถ นะครับเป็นนั่งจิบชาจิบอะไรกันเช้าๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมาดูบรรยากาศกันว่า ฝั่งตรงข้ามของ รีวายรักไทยหรือว่าชาสารักไทยเนี่ย จะเป็นอีกมุมหนึ่งอีก มุมหนึ่งของบ้านรักไทยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับคือนู่นนะครับรีสอร์ทข้างหน้าของเราก็คือจะเป็นพวกรีวายรักไทยหรือว่าอาสารักไทยนะครับเพื่อนๆมาตรงนี้เราจะมองเห็นแล้วก็บางคนก็ล่องเรือกันในเช้าเพราะว่า เมื่อวานที่น้าโต้งได้ล่องเรือแต่ก็ล่องเรือรอบสุดท้ายก็เกือบสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับเพื่อนๆเพราะว่านักท่องเที่ยวมากันเยอะมากๆทุกคนก็อยากล่องเรือ อ่าที่นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับล่องเรือเรือมีแต่ห้าหกลำมันก็เต็มแทบจะทุกรอบนะอ่าแทบจะทุกแทบจะตลอดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เช้าเช้านักท่องเที่ยวก็ตื่นมา อ่าจิบกาแฟจิบหมั่นโถจิบชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ่ายวิวสวยๆกันนะครับ ไอหมอกจากน้ำก็ลอยกันขึ้นเต็มไปหมดนะครับเพื่อนๆถือว่า เอ่อบ้านรักไทยก็ ช่วงนี้ก็สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากมาเที่ยวอยากอะไรนะต้องก็ถือว่าแนะนำเลยนะครับว่าที่บ้านรักไทยถือว่าสุดยอดมากๆนะครับเพื่อนๆ สำหรับน้าโต้งแล้วบ้านรักไทยนี่น้าโต้งจะมาแทบจะทุกปีนะครับเพื่อนๆช่วงหน้าหนาวน้าโต้งชอบมาเที่ยวที่บ้านรักไทย ว่าถือว่าเอ่อ บรรยากาศดีสวยนะครับ แล้วก็อาหารอร่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว อ่ามื้อเช้าสักเก้าโมงกว่าๆนะต้องจะไปทานอาหารที่บ้านรักไทยตอนนี้ก็จองโต๊ะไว้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับพอสัก สายๆเนี่ยเราก็เก้าโมงเราก็จะไปทานข้าวกัน ก็ได้จองโต๊ะไว้แล้วเพราะกันพลาดว่าเผื่อนักท่องเที่ยวมาเยอะๆเนี่ยที่
เดี๋ยวมากินข้าวที่รีไวรักไทยกันนะเพื่อน
รีไวรักไทยเนี่ย จะไม่มีที่นั่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปทานข้าวกัน มาที่บ้านรักไทยทุกครั้งนะครับเพื่อนๆนะต้องต้องแวะมาทาน ข้าวที่ร้านนี้นะครับเพื่อนๆ เออร้านรีไวรักไทยก็ถือว่าเป็นร้านชื่อดังประจำหมู่บ้านรักไทยนะครับเพื่อนๆ เป็นแนวอาหารจีนยูนานนะครับ
ก็เนี่ย
นี่นะครับเพื่อนๆโต๊ะเราจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อย
นี่นะครับเพื่อน
ไม่พอขี้เกียจ
ๆอืม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มาเที่ยวบ้านรักไทยนะต้องก็แนะนำเลยนะครับว่า
หืม
ร้านอาหารที่รีไวรักไทยถือว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆนะต้องมาทุกครั้งนี่ติดใจเลยมาเนี่ยคือ ก็บอกอย่างที่บอกที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเนี่ยอย่างอื่นไม่เท่าไม่เท่าไหร่นะนะต้องอยากมากินหมั่นโถที่นี่อยากมากินขาหมูที่นี่ อยากมากินอาหารที่นี่แบบอยากจิบชาอร่อยๆชาแบบ ไม่รู้สิที่นี่หรือจะโอเคมากๆนะครับเพื่อนๆ อืมเราก็สั่งอาหารกันนั่งรอกันสักครู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็มาแล้ว
อันนี้ยำใบชา
อืม
อันนี้ยำใบชาเหรอคะ
อันนี้กิมจินะครับ
อ๋อกิมจิอ้าว
อันนี้ต้มจืดลูกชิ้นกุนเชียงนะขออนุญาตนะครับ
ได้แล้ว อันนี้ด้วยนะ
อันนี้ยำใบชาหมูสับนะครับ ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ยำใบชานะคะลองชิมนะคะ ครบแล้วมั้งครบละ
น่าจะครบ อ่ะไปตักข้าว
สองสามสี่ใช่
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้คือเซตอาหารมื้อเที่ยงของเราที่บ้านรักไทยนะครับเพื่อนๆอืม
ทีแรกเหมือนไม่หิว เหมือนไม่หิวแต่พออาหารมาเริ่ม ใส่นี่ไว้ได้
อืม
แล้วแต่แม่เลยเอาข้าว
ขาหมู แกงจืด ยำกิมจินี่อะไรอ่ะ
อ่าอันนี้หมูอะไรก็ไม่รู้ว่า
อืม อืม
หมูน้อง
อืม
อาหารที่เราสั่งกันก็จะมีขาหมูยูนาน มี ต้มจืดนะครับเพื่อนๆ มีหมั่นโถ แล้วก็มีชา มียำใบชา มีไก่สมุนไพร แล้วก็มีกิมจินะครับเพื่อนๆ
นี่ขาหมูนะครับเพื่อน
นี่คือขาหมูเนี่ยต้องชอบมากๆอร่อยอ่ะชอบ
อร่อยไหมคะคุณน้าคุณน้าชิมอะไรไปคะ
แต่อย่างที่บอกว่าที่มาหมู่บ้านรักไทยเนี่ย
ชิมขาหมูหรือยัง
น้าโต้งก็หวังให้มากินหมั่นโถกับแค่ขาหมูเนี่ยนะครับเพื่อนๆ
เอาชิมกิมจินะคะทานได้นะคะ
บางทีเนี่ยเราอยากกินเนี่ยวิ่งไปแม่ฮ่องสอนในเรื่องเที่ยวอะไม่เท่าไหร่
โอ้โหยกโต๊ะ
อยากมากินพวกนี้มากกว่านี่เรื่องจริง
เป็นไงล่ะ คุณแม่ว่าไงคุณแม่
เหมือนกับน้าโต้งไปที่บ้านแม่กำปองก็เหมือนกันนะครับเพื่อน
คุณแม่ แม่
อร่อย
อร่อยกินแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ๆน้าโต้งก็อยากไปกินอาหารแบบ
หมดเลยครับหมดเลย
อาหารแบบพื้นบ้านพื้นบ้านนะครับ
ลองชิมยัง ยังไม่ได้
ไอ้ที่เที่ยวอะเฉยๆแต่เรื่อง
จะหมด
อันนี้มันถูก
กินเนี่ยอร่อยๆเนี่ยโต้งจะขับมาอย่างเงี้ยนี่คือหมั่นโถที่น้าโต้งชอบ
อืม
เอาไหม
นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือยำใบชา ยำใบชาก็อร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ ยำใบชาที่นี่อร่อยมากๆนี่นะครับเดี๋ยวชิมให้ดู อืม อร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆอร่อยอ่ะอืม เมื่อเช้าตอนตีห้าเอ่อ น้าโต้งก็กินชากินหมั่นโถไปบางส่วนแล้วนะครับเพื่อนๆนั่งชิมกาแฟตอนที่ถ่ายรูปชิวๆตอนเช้ามืดนะครับพอมากินตอนนี้เก้าโมงก็จะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ก็จะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ก็มาชิมนิดๆหน่อยๆเพื่อให้เป็นแบบโอ้ไหนก็กินบ้างก่อนที่เราจะเดินทางไปทาง ไปที่ปายต่อนะครับแล้วก็มาชิมกับมันก็ทำให้ไม่ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
ใช้ได้
นะครับก็อันนี้คือเป็นกิมจิ ก็อร่อยชอบ นี่นะครับเพื่อน กิมจิใบชา อืม
ค่ะ หนูมาหก หนูหนูย้ายหนูย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันได้ไหมคะหนูย้ายมาอยู่ฝั่งเจได้ไหมอ่ะเอ้ยฝั่งฝั่งน้าติ๋มได้ไหม ใช่ได้ไหม ย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันได้ไหมจะได้ไม่ต้องไป
ทิ้งเลยฟ้าใสหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่ง
ตอนนี้ก็อีกอย่างที่น้าโต้งชอบมากก็คือหมั่นโถนะครับเพื่อนๆหมั่นโถ
ได้ภาพหนึ่ง สวยโก้อะ
เออเลือกอันไหนไม่สวยก็ลบลบไปก่อน
ที่ รีไวรักไทยถือว่าอร่อย
สวย
ฟ้าใส
มากๆนะครับเพื่อนๆกินกับขาหมูเนี่ยโอเคแม่เจ้าเลยครับเนี่ยหมดละขาหมูเหลือแต่กระดูกละเนี่ยนะครับเพื่อนๆ
มีสามพังผืดอย่างเดียวหน้าไม่มีเลยเนี่ย หลังๆที่เกียจถ่ายแล้ว
ถือว่าโอเคแหละแต่วันนี้รู้สึกว่า
โอ้
หมั่นโถชาเขียวจะไม่มีนะครับเพื่อน
กินอะไรนะ
ได้
ๆก็จะมีแต่หมั่นโถเนี่ยโอเค
เกียจสวยว่ะ
อันไหน
ขาหมูอร่อยอร่อย
หน้าเหมือนร้านกาแฟข้างล่างอ่ะ
ก็ใช่ไงถ่ายได้สวยมาก
อืม
โต๊ะ
เลยเลย
แสง
แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ
อืมได้เลยนะ
คือตอนคืน
คนไหนที่ว่ามาเที่ยวบ้านรักไทยก็
ได้เลยอืม
ก็เหมือนแม่กำปอง
อย่าลืมแวะทานอาหารที่ร้านรีไวรักไทยนะครับเพื่อนๆ
มุมมุมแม่กำปองเลย
โอเคเลยอะ
ชิมอาหารแนวจีนยูนนานนะครับเพื่อนๆถือว่าอร่อยมากๆนะครับ
ข้างล่างอ่ะที่เป็นโรได้โลโลเลยอ่ะ
เหรอ
น้าโต้งมาทีไรหรือ
อืม
ถ่าย
ว่าทุกปีน้าโต้งต้องมาที่นี่ตั้งเป้าไว้เลยว่าทุกปีเราต้องมาบ้านรักไทยเพื่อชิมอาหารแบบนี้นะครับเพื่อนๆน้าโต้งชอบ
แต่ของฉันไม่ได้แบบนี้ว่างั้นเถอะ
แม่ฮ่องสอนถามว่าไกลไหมก็ไม่ไกลมากนะครับเพื่อนๆหลังจากทานอาหารเสร็จกินอาหารเสร็จเราก็มาเดินตลาดไอ้ร้าน ตัวขายของฝากของรีไวรักไทยนะครับเพื่อนๆก็จะมีเยอะแยะไปหมดเป็นของร้านรีไวรักไทยเขา แล้วก็ของบางนี่เขาก็มานะเพื่อนๆก็เยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์เป็น เหล้าองุ่นเป็น เยอะแยะครับของฝากชาเนี่ย ก็เดินดูซื้อไปฝากเพื่อนฝากอะไรก็เยอะแยะครับผม ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวบ้านรักไทยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เห็นเองแล้วทุกๆปีนะโต้งก็จะถ่ายคลิปบ้านรักไทยบ้านรักไทยก็คือน้าโต้งก็จะมาประจำนะครับเพื่อนๆถือว่าพักผ่อนขับรถมาก็จะเป็น บ้านรักไทยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น้าโต้งตั้งเป้าไว้ว่าทุกปีน้าโต้งต้องมาเที่ยวนะครับเพื่อนๆนี่คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเป็นเชียงรายเชียงใหม่ นะครับน่านพะเยาเนี่ยน้าโต้งตั้งเป้าว่าทุกปีน้าโต้งต้องขึ้นมาเที่ยวภาคเหนือนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะแบบโอเคช่วงหน้าหนาวเราก็ไปเที่ยวภาคเหนือช่วงหน้าร้อนเราก็จะไปเที่ยวภาคใต้ แล้วช่วงปกติเราก็จะไปอีสานบ้างอยู่ภาคกลางบ้างเงี้ยนะครับเพื่อนๆถือว่าอายุเอ่อเราก็เริ่มมากแล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตจะให้แบบ เที่ยวให้สนุกนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ทำงานได้ก็แบ่งเงินบ้างก็ส่วนหนึ่งก็ใช้ในการท่องเที่ยวนะครับเพื่อนๆ อ่ารถดีๆสักคันนึงขับมาเที่ยวชิลๆขึ้นเขาลงห้วยอะไรเงี้ยชีวิตเราก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากมาย บางคนก็บอกรอให้แบบอืม ให้มีตังค์เยอะๆก่อนนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่โอเคถ้ามีโอกาสก็ถือว่ามาเที่ยวกัน ก็ไม่ได้แพงไม่ได้เปลืองอย่างที่เราคิดนะครับเพื่อนๆมาก็อยู่ที่เราเลือกกินเลือกใช้แบบไหนแล้วก็สามารถเที่ยวได้อย่างสบายๆเลยครับ ครับผม ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาเที่ยว บ้านรักไทยกินอาหารที่ร้านรีไวรักไทย ดูอากาศยามเช้าๆที่บ้านรักไทยก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ